บ่าววีครับผม มื้อนี้มีเด็กน้อยมาเล่นนำครับ เด็กน้อย อ๋อ มาพี้ รถได้หา รถ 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 เข้ามา <laughs> เครียดรถ มาพี้ก่อน <laughs> โอ้ย เล่นเมื่อยแล้ว ไปคน ไปแล้ว ไปแล้ว ใส่รองเท้าได้ไปตลาด วัน ไปแล้วครับ มีเด็กน้อยมาเล่นนำไปแล้ว เบิ่งของเล่นครับ ไปเข้าในบ้านไป ใส่เสื้อผ้าไป อาบน้ำแล้วไป ขวดอันนี้บ่ มาจากบาทขวดนี่ ขวดอันนี้ฮะ อ๋อ 20 บาทเลยนะ นมหยัง มีบ่ ดีมอ เห็นยัง เห็นแล้ว อันนี้กระป๋อง กระป๋องละ 15
กระป๋องกี่บาท
ใส่ห่อละ 5 นะ เออ 15 นะ ห่อละ 5 หมดอยู่ ห่อละ 5 หมด
นม
เอานะ รวม
ด้วย
นมผมว่า
25 บาทเนาะ อันนี้อ่ะ นี่ของกระเป๋า
เอากระเป๋า ตอนนี้วะ มาใส่ถุงให้มา
ใส่ถุงลูกไป เอาไปใส่ถุงเปล่า
ใส่ถุงกัน เออ มาป้าใส่ถุงแล้ว
ไปลูกไปมันสิตกแตก
มาลงใส่ถุงกันแล้ว เดี๋ยวมันตก อันนี้จ่ายน้ำร่วมกันวันนี้แล้วแยก
บอกก็คือแบงค์ร้อยต่างหากมันเรามีเงินอยู่หรือเปล่า
แบงค์ร้อยกระเป๋านะ
ต่างหาก
ของเราสองอัน
น้ำสองอันวะ 20 บาท
อันนมหนูไปหยิบมันดินมหนู
จบ 10 บาท อันนี้
10
ก็ตก10 บาทเป็น20 บาทพอดีนะ
มันคืออะไรอ่ะ
20 บาท มาหน้าใส่ถุง
ยกกระเป๋าอยู่หน้ายังได้มะนาว
ฮะ
ยกกระเป๋ายังเลยเนาะ
โอเคอันนั้นเดี๋ยวทอนเงินกัน
เอาเงินทอนมาเลยมา
25เนาะ25ทอน75 บาท
เดี๋ยวรอพี่บางก่อน
เร็วๆมะนาว
ค่ะเร็วๆค่ะ <laughs> พ่อค้าซา อ่า60
กล้องเขาเสียกล้องเขาเปิดไม่ได้อีกแล้ว
ต้องไปเชียร์คนก่อน
75 บาทโอเคขอบคุณค่ะ
พี่น้องครับนี่นะ
กล้องอยู่หน้าบ่ กล้องเสียบ่
บอกกล้องโทรศัพท์
บ่
เห็นยี่บ่ เออกล้องมันเสีย
ฝากของไปให้ผู้ใดเห็นได้เองมาเอา
ของแม่เรา
บ่
ของมือเพิ่น
ส่งไปให้เพิ่นกินบ่
แค่นี้แหละครับรถอยู่ภายในน้อยซื้อขนม เขาเปิดกล้องดีเดซ่าโอ้ย เห็นบ่ล่ะ รถซิลูน้ำมันบอกเขาไม่จะของคือใคร เออแค่นี้ละ
มันสวย ไหนไหนดูสิ อาบน้ำเสร็จแล้วหอมหอมไหม ฮะ หอมไหม ทำไมทรงผมเป็นอย่างนี้คะ <laughs> อาบน้ำเสร็จ อะไร <laughs> อาบน้ำเสร็จแต่คนเป็นอย่างนี้
มาวีผมก็มาลงนะ
<laughs> อ่ะวีผมมาแล้ววีผมแล้ว สวยๆ เนี่ย
เดี๋ยวยัง
<laughs> เอาไว้พาลุกขึ้นมาได้ ไปหากระไทยหน่อยเดียว ไปอะไร
ไป
ไป
ไปเสร็จแล้ว
<laughs> ไปผู้ยากไปหาแม่ ยากไปหาแม่เซ้ยเลย น้องเดียค่ะโอเคน้องชื่อน้องเดียค่ะ อ้าว มาเป็นยังบ่านี่ผู้ใดตีมัน ฮะ เอ้า เป็นยังบ่านี่หมา
ไหน
ฮะ
หมา
เออ ไม่รู้เป็นอะไร
หมาอันนี้เนี่ย มาแต่เล็ก
มันทอดเนาะ มันทอด เด็กป่วยกินไม่ได้ค่ะ
แต่ตูด
ป้าป้าผมเดินอยู่ปะนั่งนั่งอยู่พัดลม มาแล้ว
ใช่ไหม
อืม
ร้านอีก
นั่งค่ะ
ว่าเนี่ย
โอ้ยอะไรอะ
อันนี้
ฮะ
อันนี้นี่อันนี้เอาจาก
ถ่านสองอันค่ะ ไม่พอค่ะ
ไม่พอ แค่เดียว
อืม โอ้ใส่ถ่านเองก็เป็น อ้าวมันต้องอีกอันหนึ่ง
ไม่รู้ไม่เอา
มันต้องมีสามก้อนค่ะถึงจะใส่ได้
ไม่แม่ไม่เชื่อ
ได้ไหมส่งเงินมาซื้อให้
เห็น ไม่เห็นเดียวเดียว
น้องเดียสวัสดีกล้องหน่อยเร็ว สวัสดีค่ะ สวัสดีกล้องเหรอ สวัสดีค่ะสวยๆนะคะ น้องชื่อน้องเดียนะคะ น้องชื่อน้องเดียค่ะ
ไม่มันไม่มีค่ะ
โรงเรียนอยู่อนุบาลหนึ่งค่ะ แต่ตอนนี้เรียนจบแล้วค่ะ อนุบาลหนึ่งไม่ต้องไปเรียนแล้วค่ะ
อีนี่
เป็นใครครับพี่น้องแต่ไม่ได้ไปโรงเรียน
ฮัลโหล
อืม
ฮัลโหลเดี๋ยวได้จ้ะ
ฮัลโหลแม่ติมเหรอคะ ส่งเงินมาให้น้องเดียซื้อนมหน่อยค่ะ
ไอ
นมหมดแล้วค่ะ
มันมีนะ ทำไม นั้นจะ ทำอาหารใหม่ เอามี
ขา
อะไรเนี่ยไม่
ถ่านไม่มี
ฉันอะ
ถ่านบ่มีค่ะ
ค่ะ
กินบ่องุ่น
ค่ะ ค่ะ
กินเลย
แค่ทานเลย
องุ่นไร้เม็ด แซ่บ แซ่บไหม
แค่
อ้าวกินแล้วก็ไอ
เรื่องกับเรา อ้าวว่า ไม่ตกตก เอ๊ะกับ เอ๊ะตกตก เอ๊ะตกตก
กินแล้วกินดิกินแล้วบอกอร่อยแซ่บ
แช่มา
ท่องกอไก่หน่อยแล้วกอไก่
เอาขว
คอควาย
เอาคน ของ
คอระฆัง
ขอ
งองู
ใจก็
จอจาน
กัน
จอจานแล้วก็อะไรเอ่ย
ถ้าดี
ชอชิง
ดีจัง
ชอช้าง
เงิน
ชอโซ่
ดังสี
กระเชอ
ได้เธอ
เอานับหนึ่งหน่อยนับหนึ่งนับหนึ่ง หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
อ่ะน้องเดียนับให้นับให้ลุงมีฟังหน่อยแล้ว
สาม
อืม อย่ากินเยอะนะคะ กินเยอะแล้วมันไอเอาแมลงวันมาเลย
แนววัน
ไล่แมลงวันหนีดีกว่า ว่าไม่ต้องกินละ ไม่ต้องกินละเด้อ ไม่ต้องกิน มื้อนี้มีเด็กน้อยมานอนนำครับพี่น้อง ชื่อน้องเดียค่ะ
ดี
เด็กหญิง ณัฐนันท์ ชัยวงศ์
มันเป็น เหมือนเสียง
บ่ค่อยสบายปานใดครับพี่น้อง อ้าว ไอฮอกๆๆครับ
พ่อจ๋าอี อาไป
มีคนมาซื้อของแล้วค่ะ ขายของค่ะ
หนูไม่ไป แล้ว ไม่เรียน
ครับผม ซื้อไปให้ไผหั่นน่ะ <coughs> ฮะ อันนี้ซื้อไปให้ไผนี่
น้ำแข็ง5 บาท
ค่าน้ำแข็ง5 บาท น้ำแข็ง5 บาท เดี๋ยว
โอ้ย โอ้ย เอาพี่ชาย
เดี๋ยวนะแป๊บนึง 75 บาท ขอบคุณครับ ผู้ใดอยู่หั่นแน่ ผู้ใดอยู่หั่นแน่ฮะ
จ้อยน้ำมักยา
บ่ มักยาซื้อมักยาบ่
อย่า
ไม่ค่ะไปนอนแล้ว
อย่า อย่า
ฮะ บ่ ได้จะกินยังขึ้นบ่ วันนี้มีคลองถมครับพี่น้อง มีคลองถมตลาดนะครับ ตลาดคลองถมบ้านหนองลาดครับพี่น้อง มื้อนี้
Yeah.
ผู้ใดอยู่ไกลก็ไปเด้อ ตลาดคลองถม
Yeah.
น้องชื่อน้องเดียค่ะ สวัสดีค่ะหน่อยแล้ว สวัสดีค่ะ แต่เย็นนี้หนูน้องเดียจะเต้นให้ดูนะคะเย็นนี้ เอาละครับพี่น้องครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ บายบายก่อนเร็ว บายก่อนเร็วบาย <laughs>